สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมหนุ่มหล่อบราห์มันแดงอีกหนึ่งโตครับ ชื่อเจ้ามังกร 998 มิสเตอร์ปอร์เช่ 998 สังกัดค้ำคูณฟาร์ม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มาเบิ่งประวัติคร่าวๆของเพิ่นกันครับพี่น้อง สำหรับสายบนของเพิ่นจะเป็น JDH Manso 514/8 นะครับ ส่วนสายล่างจะเป็น Miss Money Magnum 999 นะครับพี่น้อง สำหรับความโดดเด่นของเจ้ามังกรนี่นะครับพี่น้อง หนึ่งเลยครับ ได้ความเจ้าเนื้อเนาะครับ หนาลึก ลำโตยาวดีเนาะครับพี่น้อง เม็ดสีแดงจัดจ้านดีครับ ตะหนอกใหญ่ โคนขาหน้าก็ใหญ่เนาะครับพี่น้อง ชีดก็สวยเนาะครับ โคนหางใหญ่ ท้ายเปิดดีเนาะครับ หางนี่ยาวเป็นพั่วเลยครับพี่น้อง เบิ่งกล้ามเนื้อสะโพกหลังของเขาครับ นี่ขนาดยังบ่เต็มเด้ครับพี่น้อง เนื้อเป็นมัดๆแน่นอนครับ สำหรับเจ้ามังกร 998 เนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับ หน้ากะหล่อครับพี่น้อง กะโหลกส่วนหน้ากะใหญ่เนาะครับ โบดเต็มครบเครื่องครับ เหลี่ยมโตกะสมูทสวยดีเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ อยากให้หาบราห์มันแดงตัวใดมาให้รับชมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับพี่น้อง สำหรับท่านใดที่มีผลงานของเจ้ามังกรก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ต้องการพรีมิกซ์ เกลือแร่ก้อน หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับงัวควายนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มื้อนี้ก็จากลากันไปส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ